วันนี้เราอยู่กับนักข่าวสามคนนะครับ เออส่วนผม นายตำรวจครับ มาเป็นสมัครเป็นนักข่าววันแรกครับ เดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนเลยนะครับ คุณผมขาวชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อยูกิครับ
อืม คุณยูกิ แล้วคนผมส้มล่ะครับ
ผมชื่อจีนครับผม เป็นเจ้าของบาร์เถื่อนครับ
โอเค ส่วนอ่าเราได้รับการรายงานมาว่ามีคน นั่งเรืออับปางนะครับ เขาเดินทางออกไปเขายังไม่กลับมาเลยครับ เป็นเรือหลายลำนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นเรือที่ศูนย์สองศูนย์ก็ได้ที่จะออกไปนะครับ
ครับผมชื่อยูกิผมจะมารายงานข่าวเรื่องเรือปังเอ้ยไม่ใช่ เรือที่สูญหายนะมีคนได้รับแจ้งมาว่ามีเรือหนึ่งที่สูญหายไปในทะเล
ไปประมาณยี่สิบคันแล้วครับ
และเราได้ส่งเรือศูนย์สองศูนย์เพื่อไปตรวจสอบว่าพวกเขาหายไปไหนกันนะครับ
แต่ไม่รู้ว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข่าวจากพวกเขาเลยครับ
เรือที่ออกไปหลายเรือนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้กลับมาหลายวันแล้วจนเราส่งเรือ ศูนย์สองศูนย์ออกไปครับ
ศูนย์สอง ออกไปเพื่อตามหาพวกเขาครับ
หวังว่าเราจะได้ข่าวดีนะครับ
หวังว่าพวกเราจะได้เจอพวกเขา นะครับ ขอเป็นอย่างนั้น
เอาเป็นว่า จบข่าวนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ
กันไหม